ครับถ่านอัดแท่งอุดรธานีนะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวเครื่องอัดถ่านแบบอัตโนมือหรือแบบว่า เครื่องกึ่งอัตโนมัตินั่นเองฮะ เครื่องกึ่งอัตโนมัติยังไงก็คือเราจะมีชุดตัดอัตโนมัติให้นะเป็นระบบ pneumatic แล้วก็ ถังป้อนเป็นแบบถาดป้อนธรรมดาก็คือต้องใช้มือกดอยู่ตลอดเวลา ถ้าใครสงสัยว่าเครื่องสูงประมาณเท่าไหร่ ผมสูง 173 174 เซนติเมตรฮะถังจะอยู่ประมาณเอวเลย ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เดี๋ยว หาตลับเมตร สูงแค่90 เซนฮะเครื่องไม่สูงมาก นี่คือ มันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมทำเครื่องไม่สูงแล้วก็พยายาม save ขนาดเครื่องไม่ใหญ่เกินไปหนึ่งละให้ทำงานง่ายเพราะว่าขนาดของเครื่องไม่ใช่จุด ไม่ใช่เหตุสำคัญไม่ใช่เรื่องสำคัญที่จะไปทำมันนะ ไม่มีผลอะไรมากเลยผมเน้น ชุดกระบอกอัด ขนาดความแข็งแกร่งของเครื่องฮะกระตุกกระตากอีกแล้วครับลิ้นพันกันม้วยหมด มอเตอร์จะเป็นแบบ5แรงฮะไฟบ้าน220โวลต์ไฟ1เฟส2เฟสก็บ้านไป สวิตช์ไฟแล้วก็ชุดตัดระบบ pneumatic ลูกสูบคู่ จับระยะด้วยเซ็นเซอร์แล้วก็เป็นตัวควบคุม ชุดตัดแล้วก็จะมี ตัวปรับแรงดันข้างหลังอีกฮะซึ่งตัวนี้มองไม่เห็นกันเนาะ เครื่องตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 40,000 บาทฮะ ราคาอยู่ที่ 40,000 บาท มันจะมี บางคนบอกว่าแพง อันนี้ไม่ว่ากันนะครับผม ถ้า เอางี้ ก็คือถ้าแพงแนะนำให้ไปหาตัวเลือกในกลุ่มถ่านแท่งนะถ้าเจอเครื่องไหนถูกกว่าหรือดีกว่าก็ให้เลือกเป็นไหนให้เป็นตัวเลือกอื่นแล้วกันนะ อันนี้จะสำหรับคนที่พึงพอใจในเครื่องนี้แล้วก็ พอใจที่จะซื้อเครื่องนี้นะครับผมเครื่องนี้ราคาอยู่ที่ 40,000 บาทอุปกรณ์ตามนี้เลยฮะไปถึงบ้าน ต้องมีถังลม1เครื่อง ต่อสายไฟ1เส้นแล้วก็ต่อสายลมตัวนี้ฮะเข้ากับถังลม ใช้งานได้เลยนะครับ นวดอัดในเครื่องเดียวกันนวดและอัดในเครื่องเดียวกันแล้วก็คุณสมบัตินี้ที่จริงทำได้ทุกเครื่องฮะนวดและอัด การบดเนี่ยไม่แนะนำฮะการบดไม่แนะนำเพราะว่าไม่ได้ออกแบบมาสำหรับงานนี้ถ้าบดนี่ถ้าได้อาจจะช้าช้ามากไม่คุ้มเลย นะ ก็โรงถ่านของผมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะขออภัยด้วยการแต่งตัวไม่สุภาพอยู่ที่อุดรธานีถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ ในเพจถ่านอัดแท่งอุดรธานีนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ทนรับฟังนะครับผม